ล้างตารอค่ะ พระเอกลูกสองคืนจอในรอบปี พลิกบทบาทครั้งแรกในชีวิต วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับซุปตาเกาหลีใต้นะคะ ประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ ในหน้าที่การงานสำหรับครอบครัวของหนุ่มเรน หรือว่าหนุ่มจองจีฮุนนั่นเอง สามีสุดที่รักของนางฟ้าเกาหลีใต้ อย่างคิมแทฮีค่ะ หนุ่มเรนเองเนี่ยกลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วนะคะ แต่ล่าสุดเหมือนจะมีข่าวดี เพราะหนุ่มเรนหวนคืนเล่นซีรีส์อีกครั้ง โดยจะมาในบทบาทนักแสดงรับเชิญ จะเป็นครั้งแรกได้เห็นหนุ่มเรนในชุดโบราณด้วย งานนี้เนี่ยรอติดตามกันได้เลยค่ะ